สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู สถานที่จัดวันลอยกระทงครับ นี่ครับคลองน้ำแม่น้ำกว้างมากครับ กว้างประมาณ50 เมตรครับ ยาวไปตามถนน ยาวสุดหูลูกตาตามถนนครับถนนสุขุมวิทหมายเลข3ครับ นี่คือ จุดวันลอยกระทง ที่เจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้ สำหรับใครที่อยากจะลอยกระทงคืนนี้รับรองคนมาแน่นมากๆครับ ตอนนี้อยู่ตรงข้ามฟาร์มจระเข้ สมุทรปราการนะครับ นี่ครับ ก็มีโต๊ะพ่อค้าแม่ค้าเริ่มวางแล้วครับ อันนี้แม่น้ำยาวใหญ่นะครับ คืนนี้คนเยอะแน่ๆครับตรงนี้แน่นมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปชมอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับใครยังไม่มีที่ไปครับเชิญครับที่นี่ครับ หน้าฟาร์มจระเข้ครับถนนสุขุมวิท รับรองคืนนี้คนเยอะแน่ๆครับ นี่ครับแม่น้ำมีจอกแหนด้วยครับเรียกอะไรครับแหนแดง นี่ครับ คืนนี้คนเยอะ เพราะว่าประเทศเขตนี้เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ คนเยอะ นี่ข้างถนนก็จะมีโต๊ะวางปันแถวนี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย มีแผงพ่อค้าแม่ค้ามาวางเริ่มวางแล้ว แล้วก็มีป้ายนี่ครับจำนวนจำกัดคนที่เข้าไปครับไม่เกิน25 คนต่อครั้งนะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่เขาติดป้ายไว้ห้ามเกิน25 คนนะครับนี่ในนี้ครับถ้าเกินก็เกิดอันตรายได้ครับ เขาเตือนไว้ดีมากๆเลยครับนี่ครับ ลมเย็นสบายครับคืนนี้เจอกันครับที่นี่ครับไปดูอีกที่หนึ่งครับไป ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตรงนี้หน้าเคหะบางปูนะครับ สมุทรปราการ นี่เขาเริ่มตั้งร้านค้าวางแผงนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเคหะบางปูนะครับจุดนี้คนเยอะมากเลยครับตอนกลางคืน
ก็ทำท่าน้ำลอยกระทงนี่แหละครับ ไอ้ป่านนี้ยังไม่ทำท่านะไอ้ปลั๊กไฟเลยเฮ้ย
ตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำน้ำพุนะครับเอาเรเวอร์มาทำน้ำพุ ให้มันสวยงามอันนี้คือจุดตรงที่หน้าเคหะบางปูนะครับ ตรงนี้คนก็เยอะมากครับเพราะตรงนี้โรงงานเยอะมากครับแล้วก็ พนักงานที่ทำงานในบางปูก็เยอะมากๆครับแถวนี้คมบางปูครับ จะมาที่นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราก็ติดตั้งก่อนเนี่ย แล้วตั๋วไม่ได้ไง
คืนนี้เจอกันนะครับคนเยอะมากครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เป็นแม่น้ำที่กว้างและยาวมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้จะ พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หน้าเคหะเหมือนกันครับก็อันนี้เคหะมี2จุดครับ นี่ครับ เทศบาลเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาจัดให้ครับ มีที่ลงมาไปนะไปไกลนะใกล้ชิดน้ำมากครับ อันนั้นก็มีเจ้าหน้าที่กำลังตั้ง แผงขายของร้านขายของร้านค้าครับคืนนี้เยอะแน่ๆคนครับ นี่ครับตรงถนนที่เดินเนี่ยจะมีคนเยอะเต็มมากเลยครับไม่มีที่เดินนะครับกลางคืนประมาณสัก เริ่มแต่ 5-6 โมงไปครับเยอะมากๆนี่ครับ สำหรับใครยังไม่มีที่ไปนะครับเชิญที่นี่ครับเคหะบางปูนะครับหรือว่าตรงที่หน้าฟาร์มจระเข้สมุทรปราการครับ คืนนี้เจอกันครับสำหรับลอยกระทงวันนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ